มีอะไรเหรอคะที่ขอนแก่น
ขอนแก่นซิตี้บัส ตอนนี้เขานิยมมากๆเลยนะครับแล้วก็ประสบผลสำเร็จเดี๋ยวให้น้องแน่นดูนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
จะไปดูพยากรณ์อากาศต้องผ่านด่านการจราจรกันก่อนนะครับเมืองหมอแคนของจังหวัดขอนแก่นนะครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเดือนกุมภาพันธ์เขาใช้รถยนต์ที่เขาเรียกว่าขอนแก่นซิตี้บัสนะครับซึ่งผลตอบรับนั้นดีมากๆเพราะต้นแบบนั้นมาจากญี่ปุ่นไปดูความสำเร็จของขอนแก่นซิตี้บัสจนถึงณวินาทีนี้กันครับ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่นะครับติดตามผลตอบรับของประชาชนจากรถปรับอากาศสุดหรูต้องว่าแบบนั้นนะท่านผู้ชมดูครับขอนแก่นซิตี้บัสสาย ยี่สิบสี่ นะครับซึ่งมีประชาชนทั่วไปนักเรียนนักศึกษาใช้บริการกันอย่างไม่ขาดสายสอบถามกับคุณภูริพัฒน์ลิมนิสากรผู้จัดการบริษัทขอนแก่นซิตี้บัสจำกัดนะครับบอกว่าหลังจากเปิดบริการมาตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนถึงณขณะนี้ผลตอบรับนั้นเรียกว่าท่วมท้นนะครับเฉลี่ยแล้วมีผู้โดยสารมากถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนต่อวันและมีแนวโน้มว่าจะมากขึ้นเรื่อยๆเพราะสามารถที่จะตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้โดยสารได้อย่างครบถ้วนนะครับได้อย่างทุกด้านแล้วก็มีความทันสมัยซึ่งต้นแบบการให้บริการนั้นมาจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับการให้บริการนั้นมีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเริ่มต้นที่สถานีบขสสามไปเมืองขอนแก่นวิ่งเป็นสองเส้นทางหลักนะครับวนซ้ายและวนขวาระยะทางทั้งหมดนั้นเป็นวงกลมนะครับรวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด กิโลเมตรมีจุดจอดอยู่ สิบสี่ จุดนะครับแบ่งการออกวิ่งเป็น สาม ช่วงด้วยกันทุกๆ ห้า นาทีในเวลาปกตินะครับทุกๆ สิบห้า นาทีและหลังเที่ยงคืนทุกๆ สามสิบ นาทีครับในรถยนต์มีบริการ ไวไฟ ฟรีติดตั้งทีวีกล้องวงจรปิดนะครับมีลิฟต์สำหรับผู้พิการที่ใช้วีลแชร์ก็สามารถขึ้นได้อย่างสะดวกด้วยนะครับบริการนั้นไม่แพง สิบห้า บาทตลอดสายนักเรียนถูกเข้าไปอีกนะครับ สิบ บาทตลอดสายมีการให้บริการ สอง รูปแบบครับคือแบบหยอดเหรียญและการใช้บัตรเติมเงินเรียกว่าขอนแก่นการ์ดนะครับคล้ายๆกับระบบ บี ที เอส กับ เอ็ม อาร์ ที ในกรุงเทพมหานครส่วนพนักงานนั้นต้องใส่สูทเรียบร้อยนะครับเป็นสูทมาตรฐานความเร็วของรถจำกัดไว้ที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแอปพลิเคชันตรวจสอบรายละเอียดได้หมดนะครับเรื่องของชื่อคนขับเลขทะเบียนบอกตำแหน่งได้แบบเรียลไทม์นะครับนี่ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะครับทั้ง Android และ iOS ครับเพียงพิมพ์คำว่า เค เค Transit เท่านั้นเม็ดเงินลงทุนทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้นะครับ สามสิบสาม ล้านบาทได้รถบัสปรับอากาศทั้งหมด สิบ คันและก็เตรียมที่จะต่อยอดเพิ่มจำนวนอีก หก คันและขยายบริการเพื่อเพิ่มจุดรับส่งให้ครอบคลุมและเกิดความสมบูรณ์แบบให้มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะเส้นทางที่จะเชื่อมต่อระหว่างสนามบินขอนแก่นเข้ามาในเขตตัวเมือง นี่เป็นระบบของรถขนส่งปรับอากาศนะครับที่บริหารจัดการด้วยตัวเองซึ่งพึ่งพารัฐบาลส่วนกลางน้อยที่สุดแต่กลับประสบความสำเร็จดูแล้วท่วมท้นที่กรุงเทพมหานครอาจจะต้องเอาอย่างนะครับ
อืม เห็นแล้วอยากไปเที่ยวเลยนะคะ